นี่คือสปอตตัวอย่างจาก เดอะทิด .com ท่านจะได้สปอตตัวจริง หลังจากท่านชำระค่าบริการที่เหลือแล้ว ขอบคุณครับ
Okay, are you ready? Well, baby, put the jaws. Block it, put it just like that.
มาแล้วครับมาแล้วกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่ขายลูกกบกระสังเลี้ยงกบเลี้ยงปลากระสังบกกระสังน้ำราคาถูกมาแล้วครับมาฮอดหน้าบ้านท่านแล้ว
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
ลูกกบ หรือว่าสิเป็นกระสังเลี้ยงกบกระสังเลี้ยงปลากระสังบกกระสังน้ำก็มีมาจำหน่ายขายกันในราคาถูกๆมาฮอดหน้าบ้านท่านแล้วพร้อมแนะนำวิธีการเลี้ยงจากผู้เชี่ยวชาญสอบถามกันได้เลยครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้องกับหน่วยรถบริการเคลื่อนที่จำหน่ายขายลูกกบขายกระสังเลี้ยงกบเลี้ยงปลากระสังบกกระสังน้ำราคาถูกมาฮอดหน้าบ้านท่านแล้ว
นี่คือสปอตตัวอย่างจากเดอะทิด.com
เซินครับเซินครับด้านหน้าด้านในด้านซ้ายด้านขวาไปบ่ฮอดจอดบ่ถึงเอิ้นเอาควักเอาเด้อพ่อแม่พี่น้อง